สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับวันนี้เห็นผมวางแบบนี้แล้วเนี่ยหลายท่านเนี่ยน่าจะทราบว่าต้องเป็นวัตถุมงคลแน่นอนนะฮะซึ่งเป็นวัตถุมงคลที่ผมบอกได้เลยนะครับว่าหมดจากล็อตนี้ไปแล้วเนี่ยอาจจะหาได้ยากแล้วนะครับ เหมือนกับครั้งหนึ่งผมเคยนำมีดหมอหลวงพ่อพัดรุ่น101ปีนะเป็นรุ่นพระป่า101ปีตอนนั้นผมนำมาให้เช่าบูชากันในราคาอยู่ที่999ใช่ไหมฮะก็ภายหลังตอนนี้ราคากระโดดไปเกือบ 2,000 แล้วนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับผู้ที่ครอบครองไว้นะครับแต่ผมแนะนำว่าอย่าไปปล่อยเลยนะครับผมรับประกันว่าแท้แน่นอนนะครับที่ท่านได้ไปนะเก็บไว้จะเป็นสิริมงคลมากกว่าเพราะหายากจริงๆตอนนี้หายากมากนะครับเพราะว่าแต่ละรุ่นนั้นจะถูกผลิตมาทั้งหมด 1,999 เล่มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านเห็นเหมาะเห็นควรก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็สามารถที่จะ ปล่อยเพื่อให้ ทำกำไรก็ได้แล้วแต่นะครับทีนี้ในรุ่นนี้นะครับผมคุณผู้ชมครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันแล้วถ้าหมดรุ่นนี้ไปถามว่ายังหาได้ไหมก็ยังพอได้นะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยอาจจะหาได้ยากแล้วสำหรับแบบซีลเดิมแบบนี้นะแบบซีลเดิมเนี้ยก็อาจจะหาได้ยากนิดนึงนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาต เริ่มเลยแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมขออนุญาตพูดถึงมีดหลวงพ่อรุ่งนิดนึงนะครับเล่มนี้เนี่ยผมเอามาวางไว้ในหลายคลิปแล้วนะจริงๆผมกะว่าไม่ได้จะมาปล่อยเช่าบูชานะครับกะว่าเอามาเป็นสิริมงคล ให้คุณผู้ชมได้ดูกันแต่ก็มีหลายคนบอกว่าอาจารย์เปิดหน่อยเถอะนะอาจารย์รีวิวให้ดูหน่อยอาจารย์แบบเปิดหน่อยได้ไหมแบบอยากได้อะไรเงี้ยนะครับผมซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าคุณผู้ชมจะเป็นเจ้าของจริงๆหรือไม่ผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นถ้าเล่มนี้จะอยู่กับผมนะครับก็ไม่น่าจะมีใครได้รับไปแต่ถ้าเกิดว่ามีคนได้รับไปก็คงจะไม่ใช่ของผมนะครับอ่ะมาลองดูนะครับสำหรับเล่มนี้นะผมเปิดราคาให้ก่อนเลยครับอยู่ที่ 4,500 บาทนะครับ นะฮะ 4,500 บาทสำหรับคนที่จะเช่าบูชาเอานำความเป็นสิริมงคลเข้าบ้านนะครับแล้วถามว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมให้ดูแบบนี้นะครับคุณผู้ชม บริเวณฝักเนี่ยจะเป็นฝักเก่าเดิมซึ่งเขาได้เอากาว 3M เนี่ยมาแปะไว้ตั้งนานแล้วนะครับคุณผู้ชมจะลองดูนี่นะครับเป็นมีดที่ใช้งานจริงเพราะว่า เจ้าของคนก่อนๆนู้นนะครับผมเขาพกเข้าไปในป่า แล้วก็เขาใช้ทำน้ำมนต์ต่างๆนะครับบริเวณฝักเนี่ยจะรัดด้วยหวายนะฮะซึ่งจะเป็นหวายแก่แล้วนะครับซึ่งเขาได้เอากาว 3M มาเนี่ยเพื่อแปะตรงนี้ไว้นะครับป้องกันไม่ให้หวายทำหน้าที่หนักเกินไปนะอาจจะขาดได้แล้วก็ใช้สายสิญจน์นะมาพันอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อที่จะมัดให้ ตรงตัวเหล็กเนี่ยสามารถเหน็บเอวได้นะซึ่งตอนแรกเดิมทีไม่มีนะแบบนี้ไม่มีเขาเพิ่งมาใช้ในการถักทีหลังนะครับซึ่งก็อย่างที่บอกไปเขาเอาเข้าป่าเข้าอะไรจริงๆนะครับสำหรับเจ้าของเดิมนะฮะ แล้วความยาวของเล่มนี้นะครับตลอดทั้งเล่มจะอยู่ที่ทั้งหมด11นิ้วกว่าๆนะครับ11นิ้วกว่าๆเลย นะ ด้ามจับก็ เป็นครอบสีเงินนะฮะ ก็จะเป็นด้ามไม้แท้นะฮะก็จะเป็นรุ่นเดิมตั้งแต่รุ่นแรกเลยนู้นเลยนะครับผมนะ สำหรับมีดของหลวงพ่อรุ่งนะวัดคลองศรีนวลนะฮะ วัดหนองศรีนวลไม่ใช่คลองศรีนวลนะฮะหนองศรีนวล ซึ่ง ผมเนี่ยนะคุณผู้ชม ตั้งแต่ตอนที่เขาให้มาแล้วนะครับเขาบอกว่าอาจารย์ระวังอย่าให้บาดมือเพราะมีดของหลวงพ่อรุ่งทุกเล่มมีคมนะฮะ ซึ่งผมก็ลองดูแล้วมีคมจริงๆนะฮะ เทสดูแล้วว่ามีคมจริงๆแต่ว่าไม่ได้คมมากก็อย่างที่บอกไปว่ามีดที่ไม่ได้ฝนไม่ได้รับนะฮะอาจจะทื่อลงนิดนึงแต่ก็ยังมีคมอยู่นะฮะ เน้นย้ำนะครับระมัดระวังถ้าตามความเชื่อของโบราณเนี่ยเขาบอกว่าห้ามที่จะให้ของมีคมที่เป็นมีดหมอเนี่ยนะครับ มาบาดนิ้วเด็ดขาดนะฮะเพราะมันจะเป็นแผลที่รักษาไม่หายต้องแก้กัน ซึ่งวิธีการแก้เนี่ยนะครับ โบราณเขาก็บอกไว้ว่าให้นำมีดหมอเนี่ยไปทำเป็นน้ำมนต์นะครับแล้วก็ใช้ฝนนะลงไปในน้ำมนต์นะเพื่อทำให้บาดแผลเนี่ยนะครับ เป็นการแก้ตกนะฮะแก้ให้ตก ซึ่งผมเองก็มองว่าไม่เคยทำนะตัวผมไม่เคยทำเพราะอย่างที่บอกไปผมค่อนข้างที่จะสมัยใหม่นะฮะ ก็ในเรื่องของวัตถุต่างๆถ้ากินเข้าไปในร่างกายมันแปลกปลอมอะไรเงี้ยผมวิทยาศาสตร์ก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่คนโบราณเขาว่ามาอย่างนั้นและคนที่ส่งมอบมาก็ ว่ามาแบบนั้นเช่นกันนะฮะ สำหรับบริเวณตรงโคนนะโคนมีด จะมีลักษณะเหมือนกับรอยจิกเล็บแบบนี้นะครับซึ่งก็จะเดินเป็นลวดลายที่ค่อนข้างสวยเลย นะบริเวณด้านบนจะถูกฝนออกนะ เนื้อเก่าชัดเจนมาก เนื้อเก่าชัดเจนมากครับไม่ได้ทำเก่านะครับอันนี้เก่าโดยธรรมชาตินะคุณผู้ชมลองคิดดูว่า ผ่านกาลเวลามาไม่รู้เท่าไหร่แล้วไม่เป็นร้อยปีแล้วแหละ เนี่ย นี่นะเนื้อเก่าชัดเจนมาก นะ ผ่านกาลเวลามานานแล้วเนี่ย นี่ครับผม จริงๆแล้วเนี่ยราคาที่เปิดมาเนี่ยผมว่าเบาแล้วนะสมน้ำสมเนื้อเบาแล้วก็ผม ไม่ได้กะว่าจะอะไรมากมายนักนะครับเพราะว่าเน้นยอดวิวแล้วกันนะ ยอดวิววันนี้น่าจะพอที่จะเอามาเป็นกำไรหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยได้นะครับนะก็เลยคิดว่าโอเคงั้นในส่วนของมีดอาจจะไม่อะไรมากมายนักนะครับ ป้องกันภูตผีปีศาจแน่นอนครับเข้าไปในป่านะฮะเวลาพกเข้าไปในป่าเนี่ยป้องกันในสิ่งนั้นแน่นอนอย่างน้อยๆถ้าป้องกันจริงไม่จริงไม่รู้นะแต่เรื่องของกำลังใจมันมา พกไปด้วยแล้วมีกำลังใจนะ เรื่องของภูตผีปีศาจผมไม่รู้นะถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคนโบราณเขาก็จะบอกว่า มีกำลังใจที่ดีจิตเข้มแข็งนะก็จะไม่มีอะไรมารบกวนนะซึ่งสิ่งนี้ จะให้คุณได้นะสิ่งที่ผมถืออยู่เนี่ยจะให้คุณได้เรียกว่าเป็นพุทธศิลป์ที่ทำให้คุณผู้ชมเนี่ยรู้สึกสบายใจนะ เราจะมองในมุมนั้นนะครับซึ่งดูเนื้อของวัสดุนะครับ คุณผู้ชมจะเห็นว่ามันไม่ใช่ของที่มีโดยทั่วไป นะอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็สาธุด้วยกันนะครับก่อนที่ผมจะทำคลิปเนี่ยผมก็ได้อาราธนาเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดว่าใครโดนมีดบาดก็อาราธนาด้วยนะครับอาราธนานะฮะแล้วให้นึกถึงหลวงพ่อรุ่งนะครับเป็นตำรับตำราเดียวกันกับของหลวงพ่อเดิมนะครับแต่ของหลวงพ่อเดิมท่านเนี่ยจะมีดหมอท่านจะราคาไปรุนแรงมาก แม้กระทั่งตัวผมเองยังแตะไม่ไหวนะเคยเอามาได้เล่มนึงแต่ก็ ยังคงไม่ไหวนะต้องเอาเงินมาหมุนอย่างอื่นด้วยก็เลยต้องปล่อยถ่ายไปนะฮะ อ่ะโอเคครับก็ผมเปิดที่ 4,500 แล้วกันนะครับสำหรับเล่มนี้ ต่อมาครับจะเป็น มีดของหลวงพ่อพัดนะครับตัวนี้รุ่น สร้างบารมีนะจะเป็นด้ามไม้ประดู่แดงกับด้ามไม้มะค่าแต้ นะ ซึ่งจะเหลือแค่คู่เดียวเท่านั้นนะเหลือแค่คู่เดียวเท่านั้น ซึ่งมีพี่ๆที่ติดจองอยู่เนี่ยผมไม่รู้ว่าพี่เขาจะยังรับอยู่หรือไม่นะครับเพราะว่าตอนนี้เงียบไปเลยนะฮะจองตั้งแต่กลางเดือนตอนนี้มีพี่ท่านหนึ่งเขาบอกว่า ขออนุญาตยกเลิกก่อนอาจารย์ไม่มีตังค์นะครับผมซึ่ง ผมก็ต้องเอามานะมาปล่อยให้ได้นะฮะ นะอ่ะโอเคไม่เป็นไรครับเพราะว่าเดี๋ยวทุนจะจมเพราะต้นทุนนะคุณผู้ชมคุณได้ไปเล่มละ999เนี่ยผมจะบอกให้นะครับผมไม่ได้มาราคาถูกๆนะครับไม่ได้มาฟรีด้วยนะถึงจะเป็นวัตถุมงคลผมไม่ได้มาฟรีนะครับราคาสูงพอกันไอ้ที่เรียงหน้าตับอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นหมื่นแล้วนะฮะเนี่ยนะฮะซึ่งผมสามารถที่จะเอาไปหมุนของได้อีกเยอะผมก็เลยคิดว่าโอเคงั้นไม่รู้ว่าพี่เขาจะยังรับอยู่ไหมถ้ายังรับอยู่ติดต่อผมด้วยนะครับนะ อ่ะโอเคครับก็ขออนุญาตแกะซีลเล่มนี้เลยนะครับนะ ขอคุณรับได้นะผมขออนุญาตนะครับผมสาธุเลยนะแกะเล่มนี้คุณจะรับเล่มนี้คุณก็ได้เล่มนี้นะครับโค้ดนี้เลยนะผมไม่มีการหมกเม็ดนะครับ ขออนุญาตแกะซีลเลยนะครับถ้าไม่มีใครรับผมก็จะได้เก็บไว้นะจะได้โอเค <laughs> คราวหลังจะได้ไม่เปิดโอกาสให้จองมากนักนะครับตอนนี้รายการจองเนี่ยเต็มมากเลยนะครับสำหรับพี่ที่ไว้ใจได้ก็ไม่มีปัญหานะครับสำหรับคนหน้าใหม่ที่มาจองเนี่ยก็เงียบไปเลยนะฮะที่จองไว้เงียบไปเลยไม่รู้ว่าตอนจองเนี่ยคึกคะนองเฉยๆหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะแต่พอจองไปแล้วเงียบเลยนี้ผมแย่เลยฮะจองไว้เยอะซะด้วยนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็นด้ามไม้ประดู่แดงครับแล้วก็พันด้วยแหนนะฮะพันด้วยแหนแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม ด้ามไม้ประดู่แดงสันท้ายก็จะเป็นด้ามประดู่เช่นกันตัวนี้เนี่ยขนาดทั้งเล่มเนี่ยจะยาวอยู่ที่9นิ้วนะครับใบมีดจะมีขนาด5นิ้วซึ่ง ฝักหน้าไม้ประดู่แดงเนี่ยผมมองว่าสวยนะโดยส่วนตัวผมมองแล้วผมชอบนะชอบในดีไซน์ แล้วดึงออกมาคุณผู้ชมจะเห็นว่า มีตัวเลขโค้ดนะครับ นี่นะฮะ831นะฮะแบบนี้เลขโค้ดตัวนี้นะครับ เจ้าคุณพัดวัดห้วยด้วนนะฮะ จะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับซึ่งลวดลายหน้าเกี้ยวเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าเป็นลวดลายแห่งความอุดมสมบูรณ์ค้าขายร่ำรวยนะฮะด้านล่างจะเป็นผ้ายันนะฮะลายผ้ายันที่ป้องกันภูตผีปีศาจนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นอักขระนะครับผมที่เป็นหัวใจโจรหัวใจเปรตนะครับเป็นคาถาป้องกัน พยันภัยทั้งหลายนะครับแล้วก็ป้องกันในสิ่งที่ไม่ดีนะมาเพราะกับรุ่นสร้างบารมี101ปีนะครับผมรับประกันแท้แน่นอน 100% นะครับผม เล่มนี้จะอยู่ที่ราคา999 บาทส่งฟรีนะครับผมก็ใครที่ได้รับไปก็ขอให้ไปเป็นความเป็นสิริมงคลให้กับทุกท่านเลยแล้วกันนะครับที่เป็นเจ้าของนะเชื่อว่าทุกเล่มมีเจ้าของอยู่แล้วนะฮะ ผม ไม่เคยผิดหวังนะเพราะผม ปล่อยมีดหมอให้เช่าบูชาเนี่ยผมไม่เคยผิดหวังสักรอบนะครับมีคนรับไปทุกรอบนะฮะอ่ะแล้วตรงนี้3เล่มที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยจะเป็น เหล็กน้ำพีนะครับ เหล็กน้ำพีนะฮะ ชุดนี้ก็จะเป็นชุดที่เบิกเนตรมาแล้วนะครับเบิกเนตรโดยพระแถวๆนั้นแหละครับไม่ใช่พิธีใหญ่อะไรนะครับก็เบิกเนตรตามทั่วไปอาราธนาพระคาถานะฮะไม่ได้มีพิธีใหญ่โตอะไรแต่ว่าด้วยความที่เหล็กน้ำพีเนี่ยเขามีความเป็นศักดิ์สิทธิ์ของเขาอยู่แล้วเขามีมวลสารเขามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยสถิตอยู่ในมวลสารของเหล็กน้ำพีอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ความสิริมงคลความเข้มขลังเนี่ยนะฮะมีอยู่ในทุกอนูของเหล็กน้ำพีอยู่แล้วนะครับนะฮะฝั่งจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณครับขนาด9นิ้วนะครับด้ามจับจะเป็นด้ามท้าวเวสสุวรรณนะครับผมถือกระบองครับผม นะฮะ แล้วก็จะเป็นนี่นะฮะคุณผู้ชมโอ้โหเห็นแบบเดิมๆเลยนะผมไม่ได้ลงน้ำยานะครับเล่มนี้ มหามงคลแร่เหล็กน้ำพีนะครับในฝักก็จะมีผงเหล็กน้ำพีติดมือผมอยู่นี่นะฮะ นี่นะครับผมแบบนี้เนี่ย ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมนี่นะ999 บาทครับตอนนี้มีพร้อมให้บริการทั้งหมด3ท่านนะครับ ใครจะรับติดต่อได้เลยนะครับ999 บาทแล้วก็เล่มใหญ่ตอนนี้ก็เงียบไปเลยนะพี่ที่ก็จองไว้ ยิ่งเล่มใหญ่นี่ผมถ้าติดมือนานไม่ได้จริงๆนะครับได้สักระยะหนึ่งอะได้นะครับสัก2 อาทิตย์อะไรเงี้ยได้นะแต่ถ้าเกิดนานเกินผมไม่มีตังค์หมุนของนะครับ นะสำหรับเล่มนี้ด้ามจับจะเป็นลูกเทวดานะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพระอินทร์นะฮะฝั่งนี้น่าจะเป็นลูกเทวดานะอีกฝั่งนึงจะเป็นพระอินทร์นะครับ นะไม่ใช่สิท่านี้ลูกเทวดาครับอีกฝั่งนึงจะเป็นพระอินทร์นะฮะดูจากลายเส้นนะครับผมตามผนังโบสถ์เนี่ยเขาก็จะ บอกมาว่าใน ตำนานของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันจะมีเป็นตอนเป็นตอนใช่ไหมครับก็จะมีนะลักษณะแบบนี้ที่ อยู่ผนังโบสถ์นะครับด้ามจับจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับผมก็พระอินทร์ท่านจะเป็นผู้ปกครองยักษ์นะฮะ แบบนี้ครับผมใบมีดก็จะเป็นแร่เหล็กน้ำพีนะครับผมขนาดใหญ่นะทรงมีดเหน็บนะครับผมต่ออักขระนะแบบนี้เลยฮะ นี่ มีลักษณะน่องสิงห์ด้วยนะตรงนี้จะเป็นลายน่องสิงห์นะครับแล้วก็เดินเส้นมานะครับผมค่อนข้างสวยงามนะครับเล่มนี้ มหามงคลแร่เหล็กน้ำพีนะครับผมขนาดใหญ่นะครับเล่มนี้ก็1,000 ตอนแรกมัน 1,700 ใช่ไหมเอาไป 1,600 แล้วกันนะ อ่ะผมต้องการที่จะ หมุนของนะครับตอนนี้วัตถุมงคลยังมีอีกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีหลวงพ่อพัดเนี่ยที่ติดจองอยู่เนี่ยแต่ผมเชื่อว่าพี่เขารับแน่นอนนะฮะ พี่เขารับแน่นอนอีก4เล่มนะครับไม่ใช่แค่นี้นะ เนี่ยนะที่ติดจองอยู่มี4เล่มแต่อันนั้นอ่ะเป็นลูกค้าเก่าที่ซื้อขายกันมานานเขาจองไว้อันนั้นอ่ะเขารับแน่นอนแต่2เล่มนี้นะครับเลื่อนลอยมากเพราะว่าเป็นลูกค้าใหม่ที่ไม่เคยซื้อของกันเลยแล้วก็มาจองไว้ตั้งแต่ที่ผมเอามาครั้งแรกนะครับจนถึงบัดเนี้ยยังไม่ติดต่อผมมาเลยนะครับ2เจ้าเลยนะยังไม่ติดต่อผมมาเลยก็ไม่ว่ากันนะครับไม่ว่ากันนะฮะอ่ะโอเคจริงๆแล้วมีอะไรก็คุยกันได้นะจริงๆนะฮะโอเควันนี้ผมเปิดแค่นี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ว่างเท่าไหร่นักนะครับใครที่สนใจจะอุดหนุนผมก็เบอร์โทรตรงนู้นนะครับ 0992360882 ครับร้านมีดครูอ๋อยินดีให้บริการนะครับทุกท่านครับก็สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ